ครับผมลมโชยสอธีรพัฒน์หรืออศักดิ์นรินทร์นะครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมเดือนหนึ่งได้ครับเดือนหนึ่ง
ก็ซ้อมอยู่ที่
อยู่สอสมัยครับ
ตอนนี้มาซ้อมที่สสมหมายครั้งแรกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมและอยู่ที่นี่มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้าง
ก็มีพลอยรุ่งเพชรเป็นคู่ปล้ำนะครับ
แล้วก็เพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกัน
ใช่หลายคนอยู่ครับ
อ่าตอนนี้เราอายุ
อายุสิบเก้าแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักไปปล่อย
น้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบหกแล้ว
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือนอกในได้หมดครับ
อ่าเราวันนี้เรามาเจอกับเพชรปรีชา
ครับผม
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยเลยครับเคยใช่เคยขึ้นรายการเลย
อันนี้คือครั้งแรกเลย อืม ออกขึ้นรายการแต่ไม่เคยได้ต่อยกันได้แต่ขึ้นแต่วันนี้มาเจอกันแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ สไตล์ฝีมือเหมือนกันมีลูกแข็งแรงอยู่ครับ
อืม อ่าแล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอปลายยกครับรอดูบนเวทีเลย
อ่า ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธกันบนเวทีเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไปที่วันนั้น
ต่อยไว้นานแล้วครับต่อยน่าจะ
เออ ราชดำเนินปะใช่ป่ะวันนั้นต่อยกับใครจำได้ปะล่าสุด
ครับผมนานแล้ว จำไม่ได้เลยครับผม
เป็นไงวันนั้นแพ้หรือชนะ
ล่าสุดฟอร์มล่าสุดก็น่าจะแพ้ครับผม
แพ้เนาะวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่ตอนนั้นประมาณร้อย
ประมาณ ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าครับ
อืมแต่วันนี้มาต่อยร้อยสิบสาม แล้วเราหายไปทั้งหมดกี่เดือนได้
โอ้ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนได้ก็คืออยู่บ้าน
ใช่
แต่ตอนนี้เขาเรียกกลับมาเข้าอยู่สอสมหมายเลย หมดสิทธิ์ออกตลอนทัวร์แล้วนะตอนนี้ต้องมาฟิตร่างกายที่ให้ดี
ใช่
วันนี้ต่อยร้อยสิบสามเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับผม เกินครับเกินอยู่หนึ่งจุดสี่ครับ
เกิน หนึ่งจุดสี่ก็มาวิ่งตอนเช้า
ครับ
ยืดเส้นยืดสายเอาร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
เรียกไฟนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ก็พร้อมอยู่ครับผม
อ่าพร้อมมาเอาชนะกับค่ายด้วยนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็คุมมาเกือบห้าโลอ่ะ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ละ
ถ้า
หลัก
หลักๆก็ถ้าทั้งหมดรวมบ้านนอกได้ก็ห้าร้อยกว่าแล้ว
ห้าร้อยกว่าไฟเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้วันนี้พร้อมมาชูมือที่นี่นะ
ครับพร้อมครับ
กลับมาแล้วนะห้าเดือนไม่ต้องคิดเลยวันนี้
ครับผม ใช่ครับก็
ระบบหายใจนี่ไม่มีปัญหา
ครับผมก็
เต็มที่
ครับมีต่อยบ้านนอกอยู่ครับ
อ้าว เอาไปเคลื่อนไหวไว้แล้วอ้าวเราคนจังหวัด
ใช่ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากกองเชียร์ทุกๆคนก็ทุกๆจังหวัดก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะว่าทำให้เต็มที่ครับผม
วันนี้ อ่าพอชนะกับไปฝากนะวันนี้ต่อยคู่ที่สองด้วย
ครับผม ครับ
อ่าวันนี้ขอเราโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเพชรปรีชาสอการไฟฟ้าครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองสามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอการไฟฟ้าครับ
อยู่ที่
อุบลราชธานีครับ
อยู่อุบลเลยและอยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรา
ก็มี เพชรชาญชัยพยัคฆ์เล็กกับเพชรมนตรีครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆน้องๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
เอ่อร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ประมาณห้าสี่ห้าห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็เตะขาต่อยหมัดแล้วมีแข้งซ้ายครับ
อ่าแล้ววันนี้เรามาเจอกับลมโชย
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ยังครับ
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ครับขึ้นรายการบ่อยแล้ว
อืมแต่ก็ยังไม่เคยเจอกัน
ครับ
แต่วันนี้มาเจอกันนะ
ครับ
แล้วดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษาไหมยัง
แล้วก็มีลูกเก่าครับมัน
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวที
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไปเดี๋ยวมีอะไรไปแก้ไขวุฒิกันบนเวทีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ก็ที่นี่แหละครับ
ทหารอากาศนี่วันนั้นต่อยกับ
ครับผม มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์
เป็นไงเป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
ร้อยสิบสามครับ
ก็คือเวทวันนี้เลย
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็เกินอยู่หนึ่งปอนด์ครับ
หนึ่งปอนด์ก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ร่างกายเราไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณ สามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ รวมๆทั้งหมดเลย
ก็ประมาณแปดสิบนะครับ
แปดสิบไฟได้เราคนจังหวัด
อุบลราชธานี
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรปรีชานะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพอเอาชนะกับไปฝากนะ
ครับ
อ่าขอให้น้อง อืมใช่ป่ะอะไรนะ ที จี อืมอ๋อสีเสื้อใหม่ผู้สนับสนุนนะทีไอ
ที ไอ จีแปดแปด ครับ ครับ
จี แปดแปดแปด
ครับ
อ่าขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ